ปาดบักขามแม่เป็นเงาเป็นเงา
อ๋อบักขามบ่เห็นเป็นหงอกมันคือมันเป็นอันนี้จั่งใดมันคือเป็นคือบักพร้าวนี่หว่า
ไปไปไป สวยเพิ่นสิหนีก่อน
สวยหยังสายซื่อ
ไป
ไปฉีดวัคซีนอิหยังนี่พี่อ้าย
เอา เอาเพิ่นประกาศอยู่หั่นเด้ก็ไปสีตัวเขาว่ามันมี เชื้อโรคใหม่เข้ามาเด้ ฉีดป้องกันไว้อย่าจะไปสลาใจ แนวหมู่นี่
ยังอยู่
โอ้นี่หางมดแดงมาเอาไข่มดแดง
ได้แล้ว
เอาไปใส่ยัน
ฮะ
พาครอบครัวไปใส่เดี๋ยวนี้
โอ้ยสิพาครอบครัวไปนี่ละ
<laughs>
<laughs> สาระกลางบ้าน
เอาหมอนั่นสิเฝ้าไปใส่
ฮะ
มาพี่ก่อนถามก่อนห่วย สิไปหยังกันเนี่ย
ว่าได้ยิน ว่าอสมเพิ่นให้ไปหยังนี่ละฉีดวัคซีนวัคสอบ
ห่วยโหวัคซีนหมาบ้านี่บ่
ยักเอามาว่าจั่งไหนนี่
สายพันธุ์ใหม่ตัวเขามา เฝ้าไปฉีดเด้อ
บ่
ฉีดได้หลายเข็มแห่งดีป้องกันไว้เออ
บ่
แม่นอยู่เมียเลาหลายต้องฉีดหลายเข็ม
ข่อยว่าสิประกาศอีกเทื่อนึงแล้วมื้อเช้านี่ก็ได้ลืม เมียข้าใส่ซักผ้าอยู่
เออ โอ้ยเนาะไป
ไปไปไปพากันไปฉีด
ฉีดไว้ละป้องกันไว้
เออป้องกันไว้ป้องกันไว้
อย่าประมาทชีวิตคนเฮาตายได้ยังไง
แม่น
คุณได้เมียใหม่เลยใส่ซักผ้าดีเนาะข่อยละฮ้อน
เออ
เจ้าคือบ่ซักให้เด้ มันพาข่อยมาหยัง
ห่วย
มาคุณมาคุณ
สิจมให้ดัง มันสูงกว่าหมู่มันก็ฮ้อนนะมันไกลตะเวนกว่าหมู่
อาต้นนี้ก็บ่ขึ้นนะ
สิขึ้นไปหาบิดามึงติอยู่หั่น
เอามากมันเนี่ย
โอ้มันคนเต็มอยู่ที่แง่กันเนาะติปานนี่ไปซ่าหลาย
แล้วรถจอดเต็มเลยอะ
สวยหลาย
หลาย
โอ้ยฉันหลายอ่ะ
บ่ได้คิวมาแลงพุ่นติบัดนี้
ห่วยจักแล้ว
คนหลายโพด
ไปไปไป
เอาคิวมาถ่าไป แต่คิวแล้วให้มานอนถ่า
เอ้ยหอดมันน้อยเฮียนกู
เอา ยักษ์ เป็นหยัง
ไปฉีดวัคซีนมา
ฉีดวัคซีนมา แล้วเป็นจังซี่เลย
บักสายพันธุ์ไหม
ฉีดฉีดแล้วเป็นซี่เตี่ย ใส่ยังข่อยเบิ่งดู <laughs> โอ้ยกูอยากหัวเด้ เออหลายอย่างเนาะ เอา ฮอดบ้านบ่เนาะบัดนี้เนาะ ซุมที่เหลือไปไสเนาะบัดนี้เนาะซุมมานำกัน
โอ้
เอา วุ้นเส้น
จ้า
คือย่างซะนี่ล่ะ
โอ้ยไปฉีดวัคซีนมาจ้า
ฉีดวัคซีนแล้วมันลงติ
แม่นใหญ่กว่าเก่าวันที่นี่
โอ้ย
แนวใดให้ ย่างยากก็ยาก
แม่งอยากเห็นเด้เนาะ ที่ใหญ่คักวะ เหยียบออกคือสิเปดออกเปดออกวะโอ้วัคซีนตัวนี้ดีเว้ย เหมาะสำหรับใครบางคน เอ้า อีนางเป็นอิหยัง
ปวดขา
ไปฉีดวัคซีนมาติ
แม่น
แล้วเป็นจั่งซี้เลยติ
อันหมอเพิ่นก็ฉีดข้างเดียวไว้บ้านที่จะฉีดสองข้างมันก็ได้ย่างจังซี่เอามาฉีดข้างเดียวมันก็เป็นจังซี่
โอ้ย โอ้ย ตายตายตายเอา
บ่ไปนำหมู่บ่
เว้ย ไปไป ย่างหอนฮอดบ้านซุมเจ้าโอ้เธอสิฮอดบ้านตายกู เอ้าผัวเราไปไสแล้ววะ ยันไปไสบ่นี่
เอ
เอ้า
อไปเล่นว่า เออ
หยังอีก
ลูกเขยก็ขายแยงเมียก็ขายแยงน้องเมียก็ขายแยงพากันไปเฮ็ดนาน้องแซงพากันยืนแล้วแยง อยู่หลาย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 
เป็นจั่งซี้เบิดติ
คือคือคือเห็นเนี่ยนี่นี่นี่ละ
ติดอ่างพร้อม
ตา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 สีสี
โอ้
วักวักสิ้นหมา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 บ่
เออเออเออ โอ้ยเขาคือว่าบ่เป็นจั่งซี้
คนคนอื่นจะแกเป็นเป็นเป็นบ่เป็นแต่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 ครอบครอบครัวคอยเป็นเป็นแล้วล่ะ
โอ้ ไปไปสุดไอ้
ไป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 สิสิสิน้ำน้ำเขาแน่เขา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 ถามถามหา
ค่อย
อยู่
ห่วยค่อยฉีดก้อนหมูพุ่น
อีแล้ว
ฉีดแล้ว
บ่บ่เป็นลองลองลองยางยางมึงดู
ย่างก็บ่เป็นหยัง
บ่ สาธุเป็นอีอีดี
ไปเมื่อ
โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ยเนาะ ใส่ใส่ใส่น้องเมีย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 กูกูกูอยู่อยู่ใส่ใส่น้องบาดบาดนี่ โอ้ย เมื่อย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 ไป